เกินไป
<laughs>
ซูมอีดอกซูมทุกสิ่งทุกอย่างเลยไง ก็ทำได้แต่เอาแบบไม่จับต้นไม้อะ ถ้ามึงถ่ายออยอย่างนี้ปุ๊บเป็นภาพวิดีโอนะแล้วก็มึงก็ถ่ายภาพถ่ายวิดีโออย่างนี้ยอยอย่างนี้ปุ๊บแล้วมึงก็ค่อยมาถ่าย
นั่นนะกูก็พูดอยู่
แล้วก็ค่อยตัดตัด
กูก็พูดอยู่
เออ
กูคิดไว้ตอน
ถ่ายเป็นแบบเป็นมุมมองยอยอะ
ไม่ก็สองมุมอยู่แล้วไง
And every muscle must be torn.
ต่อ
Any other day at this time, I would call you up and tell you about the things that we would laugh about.
แดนติดคอ
I'm the king of cool and you're an acrobat.
พอมัดแน่นแล้วมันรัด
Without any power to control, Mother Nature's on a roll and we are gone.
น่ารักเออทำ
All the others must be
อ่ะยกให้
ไม่เอา
wrong.
เออผม
But now we can't
ลองนึกถึงหน้าพ่อกับแม่ ถ้าสมมติว่ามึงลืมตาขึ้นมาแล้วแบบคนยืนรุมตรงนี้เต็มเลย กูจะแบบขอโทษค่ะ ไม่ได้มีใครตายแถวนี้ค่ะพวกหนูถ่ายรูป
Nature can't be forced to
ไง
ไม่
แล้วบอกเป็นดาว
ไม่ถ่ายล่ะ มึงอะ เนี่ยเนี่ยท่าเนี่ย
ถ่ายอยู่
กูโทรไปหาไอ้ฟ้าเว้ย
Behide the scene อะ
น้องบอกว่ามึงบอกไอ้อ้วนด้วยนะว่าเลิกเต้น
เฮ้ยมึงนี่ไง
เมื่อวานมันเต้นแล้วอีอี
อะไรอะ
อีปันมันถ่ายลงเมนั้นอะบอกไอ้มันเลิกเต้นมันดูได้ไงวะ
ดักแด้
เอาแล้วบอกนะ
เอาตั้งนานแล้วอะ
เอาไอ้สัตว์
เอาแบบโนวดีแล้วค่ะ
เอามาหนึ่งมามาหนึ่งสองสาม